สบายดีพี่น้อง เอ้ย เราอิ่มแล้ว สมบูรณ์ เห็นบ่ เอาตั่งมานั่งเลยค่ะ อันนี้นะ เบิ่งอย่าพึ่งพ่อ เออ นุ่งผ้าแพร โอ้ย ลูกเอ้ย พ่อเอ้ย เขาโทรมาขึ้นเฮือนพ่อใหญ่ด่วนเด้อ ให้ขึ้นบ่ได้ก็ให้ขึ้นไปหน่อยหนึ่งเขาว่า เขามีเวียกด่วน เขาให้ขึ้นไปตั้งแต่เว็น ผู้ห้าบ่ได้บอกเจ้า เขาโทรมานำอีกเลย
ได้โทรนำ
เออ มีแหละผู้โทร
บอกเขาโทรเลย
แม่พายอาการบ่ดีเขาว่า
ที่ไข่มันลื่นเนาะ
เบาหวานอีพ่อนั่นนี่
เบาหวาน
เบาหวานเนี่ยเลือดตกซักนั่นน่ะ
ก็นั่นแล้ว ย่านมันเปื่อยไปเลยนะ
โอ้ เปื่อยแล้ว
โอ้ย เขี่ยแล้ว เขี่ยแล้ว
ปวดประจักษ์ อื่น
เบิ่งดูพี่น้อง ผ้าแพรเขี่ยกัน เอาผ้าแพรมาใส่ อยากนุ่งผ้าแพร
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อ อร่อย กินเวลาเลยนะ
โอ้ เห็นว่าเข้านะ
ไม่เห็นจะนุ่งสิ้น มันก็อยากนุ่งนำ พ่อมันก็บอกเขามาเนาะ อยากให้ไปซื้ออันนั้นเด้ สติกเกอร์หัวหอมเด้ กลางคืนแล้วมันอัน เออ ให้มันกินบักนาวนะ
เฮ้ย มีดนะช่วยเอาหน่อย เฮ้ย เนี่ยมันเหยียบ
เขาจะเอาลงมา
เออ
แม่บ่ได้เอานะเลย โอ้ยเนาะ
มันนอน นอนตื่นขึ้นพอลงมาหน้า ลูกควรนอนนั่นแหละ กินข้าวอยู่วัดทิพย์ปลายค่ำแหละ จ้างกินเองอะ
กินกระป่น
น้ำต้ม
ฮะ จูยากระช่อยก็
อิหยังอะนะ
ต้มกระดูก เอาเคี่ยวมันต้มเนี่ย
กินข้าวแล้วบ่
มันนะ
โอ้ย กินลงมาก็ยังว่า
อีแม่ไผเขามาส่ง
บ่กะ ผงสวิกิ มันเจาะหลบบ่ได้ มันอยากแล่นมันก็ไป
ของหมู
บืนลง
โอ้ เนี่ย แหน่แล้วหมดเลยนะ
ไปรอบัดสินอน อย่าขี้มูกตันดัง มันจะเอาของมันไปแม่
ลองมึงหมดนี่ลูก นั่งก่อน
ถ้าอยากจะเอาของมันไป
รอหมดตันน่ะ แต่ว่า
แมงหมดพังแน่
<laughs> แม่หมดเลยอย่ามาคบด้วยอย่างนี้นั่ง
อ้าวอ้าวนี่นะ
อย่าว่าโอ้ก็โอ้ยปีก็ยังว่าอย่าว่าโอ้
อีพี่น้อย ขี่ อยู่ในนี่
อืม
ยัง
น่ะ
ปั่นเครื่องปั่นยังแล้ว จะเจ็บตีนโน่น
อืม
แม่หมด
อืม ครับ
นอนเอาใจเอาอีร้อยเบื่อเนี่ย
อืม บัดจะงงไหมลูก
ยังบอกแม่งบืนในปั่นเรา พื้นเดียวนะ
แม่หมด
อืม
ใครแน่ว่าให้เราพระคุณ
อืม
ขี่รถไปกินกับปลาเถอะ
อืม
มาไปที่อ่ะ
อืมกินจับปลาเหรอมา
ไปเดียวนะ อยู่วัดสาม
ไปผู้เดียวละบ่ จะว่าเจ็บแต่เล่า
มาเขาอ่านหัวอยู่วะ
อืม
อ่านหัวหรือเว้นหัว เราไหวแล้วเราแรงนะ
อืม มันเอาบ่ทัน แต่เก่าปะคือบ่จะบ่ได้อัดเพิ่นว่า พอดีหนาเอิกนะตำเขาตำหนาจอมันน่ะหนาอันนั้นมันน่ะหนาเค็มมันน่ะ หัวโหลดน่ะ
บนล่มดิ
มันไปเริ่มมันตกกันอยู่ เป็นไงนะ
โรยสมมันว่ะ
สมบ่ลูก สมบ่ฮะ
แม่งหมด
อยากว่าอะไรอย่าง
ไม่แม่หมด
สม สม
อืม
สม
แซ่บไปสิแซ่บไปสิเหรอ แซ่บไปสิ
สม บอกยังกระซ้อนควมกูอย่างอยู่นี่ ของบ่นี่บ่แม่นเนาะ ขั้นตีนได้สิได้อย่างบ่เด้
อืม
ขั้นที่ปวดปวดแปลว่าหยัง
มันปวด
ทุกน้ำอยู่หน้าสามทุกขวบ
อืม
เนี่ยได้เอาทุกเดียวนะ
ไร เฮ้ย
อืม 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 แม่งหมดไปเลย
แจ้หน่อยแม่แม่หมดบ่จ๊ะ
อืม
พออยู่ว่าใครก็อ้างก็ไก่ ที่เราอยู่นั่นนะก่อนลูก ไว้พอไปเอามืดอ่ะ มืด
มันปวดตีนขั้นๆปวดปวด ที่ขาวก็ป่นปลา
อืม
อ๋อหนังก็นี่แล้วเนี่ย
บนป้าอยู่หันเลยค่ะ พายกลับไปกินเลยบ่
ว่าติดบนบ่แห้ง
มันจู่แดงเหรอ
คือกดวาง
ฮะ
หัว
ก็นางแมวลูก แล้วก็ไก่มายังแม่ของญี่ปุ่นแม่ไหม
อยากมีเลือด
แล้วอาบน้ำแล้ว
อืม อาบเลยหูเครื่องขึ้นมา โอ้ยอย่างหนุ่มจิตที่คือหนุ่มน้อยได้ยกวันเนี่ย
อืม งานจิตตะโป่งก็แน่ยังมานุ่งให้ลองเบิ่ง
ใช่
คอยจากเนี่ยนะ ตัวจ้าจะฮะเอาไปอ่านให้ประเด็กนุ่งให้เป็นเบิ่งดูฮะ นุ่งให้นางเบิ่งดูฮะ
เออปอปลา
มันงามบ่ประมาณ